คุณเคยคิดไหมครับว่าการแข่งขันวาดภาพวิทยาศาสตร์ หรือการทดลองเพาะเห็ดในบ้าน อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล วันนี้ MSU Insider ของเราจะพาคุณไปเจาะลึกงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ที่ไม่ได้มีแค่การโชว์นวัตกรรม แต่กำลังจุดประกายความฝันและสร้างแรงกระเพื่อม แห่งการเรียนรู้ในหัวใจของเยาวชน ฟังให้จบแล้วคุณอาจจะมองวิทยาศาสตร์ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป
Wake up, wake up. Wake up, wake up to the light of day. Wake up, wake up.
สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ MSU Insider พื้นที่ที่จะพาคุณเนี่ยไปสำรวจเรื่องราวน่าสนใจที่เกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับ ที่บางครั้งแม้เราจะอยู่ใกล้กันเนี่ยแต่ก็อาจจะมองข้ามไปครับ วันนี้ในตอนพิเศษที่อยากจะชวนคุณมาเปิดมุมมองใหม่กับงานที่หลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ แต่ไม่เคยได้สัมผัสแบบลงลึกมาก่อน นั่นก็คืองานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จัดขึ้นโดยคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ภายใต้แนวคิดที่ทรงพลังนะครับว่า วิทยาศาสตร์เพื่อการขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืน หรือ Science in Action for Sustainable Community งานนี้ถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า และ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่คณะวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ดรประยุกต์ศรีวิไลอธิการบดีมหาวิทยาลัยเป็นประธานในพิธีเปิดพร้อมด้วย รองศาสตราจารย์ดรสุนันท์สากสุนคณบดีคณะวิทยาศาสตร์ที่มาให้ข้อมูลและก็กล่าวถึงเป้าหมายหลักของการจัดงานในปีนี้ครับ ซึ่งเป้าหมายนั้นชัดเจนมากครับ ก็คือการจุดประกายความคิดด้านวิทยาศาสตร์ให้กับเยาวชนและเชื่อมโยงวิทยาศาสตร์เข้ากับชุมชนอย่างแท้จริง นี่ไม่ใช่แค่งานนิทรรศการหรือว่าการแข่งขันทางวิทยาศาสตร์ตามปกติ แต่มันคือพื้นที่ทดลองของชีวิตจริงที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ผ่านประสบการณ์ตรง และมีโอกาสได้สร้างแนวคิดใหม่ๆที่อาจจะกลายเป็นนวัตกรรมในอนาคตนะครับ ในส่วนของกิจกรรมหลักมีให้เลือกหลากหลายมากครับ เรียกได้ว่าครอบคลุมทั้งศาสตร์และศิลป์นะ อย่างเช่นการแข่งขันวาดภาพการ์ตูนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้ใช้จินตนาการตีความวิทยาศาสตร์ในรูปแบบที่ไม่จำกัด หรือจะเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ก็เรียกว่าเป็นการท้าทายความรู้พื้นฐานและการคิดวิเคราะห์แบบลึกซึ้งครับ มีกิจกรรมการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมของนักวิทยาศาสตร์น้อย โอ้โห นี่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่หลายคนจับตามองนะครับ เพราะได้จะได้เห็นไอเดียสดใหม่จากน้องๆเยาวชน หรือจะเป็นการแข่งขันหุ่นยนต์ทำภารกิจ อันนี้ก็เป็นการผสมผสานทั้งวิศวกรรม โปรแกรมมิ่ง และก็การแก้โจทย์เฉพาะหน้าอย่างสร้างสรรค์นะครับ กิจกรรมที่ผมเล่าให้ฟังเบื้องต้นเนี่ยครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่การแข่งขันเพื่อชิงรางวัลครับ แต่ว่าเป็นการฝึกฝนทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เช่น การคิดวิเคราะห์ การสื่อสาร และการทำงานเป็นทีมนะครับ และนอกจากการแข่งขันแล้วนะฮะ ในงานนี้ยังมีนิทรรศการวิชาการ นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติที่แสดงให้เห็นถึงการประยุกต์วิทยาศาสตร์ในหลากหลายมิติครับ เช่น พิพิธภัณฑ์เห็ดที่มีฤทธิ์ทางยาที่นำเสนอการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในเชิงสุขภาพ นิทรรศการต่อแตนแมลงร้ายที่โลกต้องการนะครับ ที่เป็นการตีแผ่ภาพลักษณ์ของแมลงที่ถูกเข้าใจผิดเนี่ยเผยให้เห็นถึงบทบาททางนิเวศที่ซ่อนอยู่ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง รวมถึงนิทรรศการอัญมณีใต้ท้องทะเลนะครับ ที่เป็นการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์ธรณีวิทยาและก็ความงามของธรรมชาติครับ ความน่าสนใจอีกอย่างครับก็คือการมีส่วนร่วมจากหน่วยงานหลากหลายนะฮะทั้งภายในและภายนอกมหาวิทยาลัยของเราครับ เช่นคณะเทคโนโลยี คณะวิศวกรรมศาสตร์สถาบันวิจัยวลัยรุกขเวช ฟาร์มมหาวิทยาลัยศูนย์ความเป็นเลิศทางนวัตกรรมใหม่และโรงเรียนสาธิต มมส ฝ่ายมัธยม ภายนอกก็อย่างเช่นสำนักงานปศุสัตว์จังหวัด ศูนย์พลังงานทดแทน บริษัทเอกชน รวมถึง Exotic Pet ซึ่งเป็นนิทรรศการสัตว์เลื้อยคลานที่เด็กๆเนี่ยสนใจกันมากเลยทีเดียวนะครับ ลูกผมเนี่ยไปดูแล้วก็ไม่ออกจากส่วนนี้เลยนะ แล้วก็นำมาเล่าถึงความประทับใจ <laughs> ว่าหนูได้เห็นงูได้ไปสัมผัสตัวเป็นๆของงูอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> ครับ ซึ่งการรวมตัวกันของหน่วยงานเหล่านี้ไม่ใช่แค่การร่วมมือแบบสัญลักษณ์ครับ แต่มันคือการแสดงพลังของการบูรณาการองค์ความรู้ทั้งด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและชีวิตจริง เพื่อยกระดับการเรียนรู้ของเยาวชนในทุกมิติ และสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือว่างานเนี้ยเขาเปิดให้ทุกคนเข้าชมฟรีครับ แล้วก็ยังจัดกิจกรรมทั้งในร่มและกลางแจ้งให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ว่าจะมาเป็นกลุ่มโรงเรียน พาครอบครัวมาหรือว่าเดี่ยวๆเนี่ยก็รับรองว่าได้ประสบการณ์แปลกใหม่กลับไปแน่นอนนะครับ ทั้งหมดนี้คือเนื้อหาในช่วงแรกของเราครับที่ผมเนี่ยตั้งใจนำเสนอภาพรวมของงานอย่างครบถ้วนนะครับ เพราะว่าสิ่งที่กำลังจะพูดถึงต่อจากนี้ จะพาไปขยายผลกระทบของงานนี้ต่อเด็กๆและสังคมในมุมที่มันลึกขึ้น และจริงจังยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ มันคืออะไรบ้างครับ เดี๋ยวมาติดตามครับครับ เมื่อพูดถึงผลกระทบนะ ที่เกิดขึ้นจากงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยหลายคนอาจจะมองว่ามันเป็นแค่กิจกรรมหนึ่งในรั้วมหาวิทยาลัยผ่านมาแล้วก็ผ่านไปครับ แต่ถ้าละเราเนี่ยได้ลองฟังเสียงเล็กๆจากน้องๆหนูๆจากเยาวชนที่มีโอกาสได้เข้าร่วมจริงๆเนี่ยเราจะพบว่าผลกระทบของงานนี้มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาลครับ ลองฟังเรื่องราวของน้องน้ำหนึ่งนะครับ เด็กนักเรียนชั้นม สอง จากโรงเรียนในอำเภอโกสุมพิสัยที่เดินทางมากับคุณครู เพื่อมาร่วมกิจกรรมแข่งขันวาดภาพการ์ตูนวิทยาศาสตร์เนี่ย เธอเล่าว่า เธอไม่เคยรู้เลยว่าวิทยาศาสตร์นั้นจะสามารถตีความผ่านการวาดภาพได้นะครับ เธอมองเคยมองว่าวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นเรื่องของการสูตรคำนวณหรือว่าการจำอะไรเงี้ยนะครับ แต่พอได้เข้ามาร่วมงานเนี่ย เธอบอกว่าเหมือนได้เปิดโลกอะ เพราะว่าเธอได้สามารถสื่อสารความเป็นวิทย์เนี่ยผ่านสีและเส้น ผ่านสีและเส้นได้อย่างมีอิสระครับ หลังจบงานเธอก็เริ่มค้นคว้าด้วยตัวเองเกี่ยวกับนักวาดภาพประกอบวิทยาศาสตร์ แล้วก็เริ่มฝึกวาดควบคู่กับการอ่านบทความวิทย์ง่ายๆนะครับ คุณครูของเธอก็บอกว่าน้ำหนึ่งเนี่ยกลายเป็นนักเรียนที่กระตือรือร้นมากขึ้นนะนะครับ แล้วก็เริ่มพูดถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับงานออกแบบทางวิทยาศาสตร์ในอนาคตนะครับ หรือว่าอีกหนึ่งกรณีศึกษาคือกลุ่มจากน้องๆจากโรงเรียนขามเรียงนี่นะครับที่เข้าร่วมประกวดสิ่งประดิษฐ์นะครับ เด็กกลุ่มนี้สร้างชุดกรองน้ำจากวัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น โดยใช้ฐานจากกะลามะพร้าว เปลือกไม้และทราย ในตอนแรกเนี่ยพวกเขาคิดว่ามันเป็นแค่ไอเดียธรรมดานะครับ แต่เมื่อนำมีการนำเสนอผลงานต่อคณะกรรมการในงานเนี่ย แล้วก็ได้รับคำชื่นชมรวมถึงคำแนะนำเชิงวิชาการนะครับ เด็กๆก็เริ่มเห็นว่างานของพวกเขานั้นมีศักยภาพในการพัฒนาในการใช้ได้จริงในชุมชนนะครับ ที่ยังขาดระบบกรองน้ำดื่มที่มีประสิทธิภาพนะครับ เด็กคนหนึ่งในกลุ่มเนี่ยนะเล่าให้ผมฟังว่า พวกผมเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะมีคนฟังพวกผมจริงๆ แต่พอได้มางานเนี่ยรู้เลยว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคนได้จริงครับ ครับเรื่องเหล่านี้มันสะท้อนอย่างชัดเจนว่างานในลักษณะนี้มีพลังในการสร้างจุดเปลี่ยนให้กับเด็กๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการจุดประกายความฝันใหม่การค้นพบความสามารถที่ซ่อนอยู่ หรือแม้แต่ เพียงการได้รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าครับ นอกจากนั้นนะครับสิ่งที่สำคัญมากอีกอย่างคือการที่ผู้ใหญ่ในแวดวงวิชาการนะครับ ภาคการศึกษาภาคชุมชนเนี่ยได้มา อยู่ร่วมในพื้นที่เดียวกัน ไม่ใช่แค่มอบรางวัลนะครับแต่ว่าเป็นการรับฟังเด็กๆอย่างแท้จริงนะครับ เมื่อผู้ใหญ่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เยาวชนคิดและทำเนี่ย ผมว่าเด็กๆเขาก็จะรู้สึกว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นมีความหมาย และไม่กลัวที่จะคิดต่อ ลองต่อและก็ลงมือทำจริงครับ และถ้าเราหากขยายความไปถึงระดับชุมชนเนี่ย งานแบบนี้คือการเชื่อมโยงระหว่างองค์ความรู้ในมหาวิทยาลัย กับความต้องการของชุมชนรอบข้างครับ นิทรรศการที่นำเสนอเรื่องเห็ดเรื่องยาเรื่องสมุนไพรหรือว่าพลังงานทดแทนหรือแม้แต่สัตว์เลื้อยคลานที่เลี้ยงเป็น Exotic Pet เนี่ย ทั้งหมดเนี้ยช่วยให้ ชาวบ้านครูอาจารย์ หรือผู้ปกครองที่มาร่วมงานได้มองเห็นโอกาสใหม่ๆที่อาจนำไปต่อยอดในอาชีพหรือว่าการพัฒนาท้องถิ่นอย่างแท้จริง และในมุมมองของผมเองนะครับผู้จัดรายการคนนี้นะครับสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่งานที่ ประสบความสำเร็จในแง่ของจำนวนคนเข้าร่วมที่หลากหลายล้นหลามกันนะครับสร้างบรรยากาศคึกคักภายในมมสในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา หรือจะเป็นเรื่องของความหลากหลายของกิจกรรมเท่านั้นนะครับ แต่ผมมองมองเห็นแรงกระเพื่อมเล็กๆที่เริ่มขึ้นในใจของเด็กคนหนึ่ง ครอบครัวหนึ่ง โรงเรียนหนึ่งหรือชุมชนหนึ่ง และถ้าเรานะทำสิ่งนี้ต่อเนื่องเนี่ยแรงกระเพื่อมเหล่านั้นจะรวมตัวกันกลายเป็นคลื่นการเปลี่ยนแปลง ที่ทรงพลังมากในอนาคตครับ MSU Insider ของเรานะครับในวันนี้เราพูดถึงงานสัปดาห์ วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่จัดขึ้นโดยคณะวิทยาศาสตร์กันอยู่นะครับนะ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้เล่าถึงภาพรวมของงานและ ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับน้องๆนะไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชนและก็ชุมชนนะแต่ในตอนนี้ผมอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปไปลึกกว่านั้นอีกนิดหนึ่งนะครับ กับประเด็นนะที่ชื่อว่า จากงานวิทย์สู่โลกจริง สร้างสรรค์นวัตกรรมจากภายใน เป็นยังไงครับ คือ อ่าจากงานนี้อย่างนิทรรศการเนาะนะครับ อ่ามันก็อาจจะก้าวไปสู่การสร้างแรงบันดาลใจที่สามารถจับต้องได้ในวันข้างหน้าครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากในงานในปีนี้คือความหลากหลายของหน่วยงานที่เข้าร่วมจัด แสดงครับ ไม่ใช่แค่เจ้าภาพนะครับคณะวิทยาศาสตร์เท่านั้นนะครับแต่ยังรวมถึงคณะเทคโนคณะวิศวะฟาร์มมมส ศูนย์วิจัยบรรพชีวินวิทยา ไปจนถึงหน่วยงาน ภายนอกนะอย่างสำนักปศุสัตว์นะ Exotic Pet ศูนย์พลังงานทดแทนนะฮะ สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในตำราครับ หรือว่าในการทดลองในห้องแลบครับแต่มันสามารถกลายเป็นชีวิตจริงได้ครับถ้าเรานำนำองค์ความรู้เนี่ยมาเชื่อมโยงกับความต้องการของชุมชนครับ ตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดถึงคือฟาร์มมหาวิทยาลัยมหาสารคามครับ ก็เรียกว่านำความรู้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับฟาร์มนะมหาวิทยาลัยเนี่ย มา มาสาธิตนะครับมาร่วมแสดงครับก็อย่างเช่น จะนำโมเดล เกษตรอัจฉริยะมาเผยแพร่ผ่านบูธในงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการให้น้ำพืชแบบแม่นยำโดยใช้เซ็นเซอร์ดินการจัดการโรงเรือนด้วยระบบควบคุมอุณหภูมิหรือแม้แต่การเพาะเลี้ยงสัตว์ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นผ่านเทคโนโลยี ไอ โอ ที อย่างเงี้ยครับ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของเกษตรกรเพียงอย่างเดียวครับแต่มันคือนวัตกรรมที่เริ่มจากโจทย์ง่ายๆในชีวิตประจำวันนะครับเช่นทำอย่างไรให้ลดต้นทุนหรือทำอย่างไรให้ ปลูกผักในหน้าร้อนแล้วรอดอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วน นวัตกรรมครับคำว่านวัตกรรมเนี่ยอาจจะฟังดูมันยิ่งใหญ่นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันมักเริ่มต้นจากคำถามธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ รวมถึงความอยากรู้อยากเห็นด้วยครับภายในงานนี้ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับคุณครูจากโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดมหาสารคามนะครับ เธอเล่าให้ฟังว่าหลังจากพาเด็กๆเข้าร่วม นิทรรศการเรื่องเห็ดที่มีฤทธิ์ทางยาเนี่ย เด็กนักเรียนคนหนึ่งเริ่มทดลองเห็ด เพาะเห็ดกินเองที่บ้านแล้วครับ จากกิจกรรมเล่นๆที่กลายกลายกลายเป็นกิจกรรมที่เขาทำทุกวันขึ้นมาได้ครับและสุดท้ายก็ พัฒนาเป็นแผนธุรกิจเล็กๆสำหรับขายในหมู่บ้านต่อไป ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ <laughs> เรียกว่าเด็กคนนั้นเนี่ยไม่ได้เรียนวิทย์เก่งเป็นพิเศษนะครับแต่เขาเนี่ย เริ่ม เห็นภาพว่า วิทยาศาสตร์มันอยู่รอบตัวนะครับและก็เมื่อนำไปผสมกับความคิดสร้างสรรค์และบริบทของตัวเองเนี่ย มันก็อาจจะกลายเป็นนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจากภายในอย่างแท้จริงแหละครับ ครับและในโลกยุคนี้ เราอาจจะต้อง ต้องเปลี่ยนมุมมองแล้วล่ะครับว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยไม่ได้เป็นแค่เครื่องมือสำหรับนักวิจัยแต่มันคือเครื่องมือในการเข้าใจโลกเข้าใจชีวิตและก็แก้ปัญหาครับ เด็กที่สนใจสัตว์เนี่ยอาจจะค้นพบว่าการศึกษาชีววิทยาเนี่ยไม่ได้จบแค่ในห้องเรียนนะ แต่สามารถต่อยอดเป็นงานวิจัยด้านอนุรักษ์พันธุ์สัตว์อย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าเด็กที่สนใจเครื่องกลเนี่ยอาจจะจุดประเด็นฝันจากการดูหุ่นยนต์ และไปสู่การสร้างระบบสมาร์ทโฮมเพื่อผู้สูงอายุก็เป็นไปได้นะครับนะทั้งหมดนี้คือการปลูกต้นกล้านวัตกรรม ปลูกต้นกล้านวัตกรรมครับ ที่อาจจะงอกงามและก็เติบโตเป็นการเปลี่ยนแปลงในวันข้างหน้าในอนาคตเนี่ยครับ ฟังมาถึงตรงตรงตอนนี้นะครับผมอยากจะขอบคุณอย่างสุดหัวใจนะครับ เพราะสิ่งที่ผมได้เล่าได้พูดคุยได้สะท้อนตลอดทั้งรายการที่ผ่านมาเนี่ยครับมันไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของกิจกรรมประจำปีนะหรือว่าเป็นข่าวประชาสัมพันธ์งานวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยเท่านั้นนะครับแต่มันคือการถอดรหัสความหมายของคำว่าการศึกษาเพื่ออนาคตครับ ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยผมได้พาทุกคนไปสำรวจงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เราได้เห็นภาพรวมของกิจกรรมมากมายครับทั้งการแข่งขันที่กระตุ้นศักยภาพเด็กๆนิทรรศการที่เปิดมุมมองใหม่ของวิทยาศาสตร์ในชีวิตประจำวัน กิจกรรมเหล่านี้ครับไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อความบันเทิงหรือว่าเป็นเรื่องของการล่ารางวัลเพียงอย่างเดียวนะแต่มันคือการปลูกพลังนะปลุกพลังภายในเด็กๆให้กล้าแสดงออกกล้าคิดแล้วก็กล้าทำครับโดยเฉพาะในพื้นที่ที่พวกเขารู้สึกว่าตัวเองมีค่าและเสียงของเขามีคนรับฟังครับ และก็ผมได้ลงลึกมากยิ่งขึ้นนะฮะเรื่องของแนวคิดจากการวิทยาศาสตร์สู่โลกจริงนะครับที่แสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่จำเป็นต้องอยู่ในในแลบหรือว่าในสมุดการจดบันทึกนะครับแต่สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างอาชีพพัฒนาท้องถิ่นหรือแม้แต่ช่วยให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยเข้าใจศักยภาพของตัวเองอย่างแท้จริงครับเรื่องราวของเด็กมสองนะที่เริ่มต้นจากการวาดภาพการ์ตูนวิทยาศาสตร์หรือจะเป็นกลุ่มนักเรียนที่พัฒนาชุดกรองน้ำจากวัสดุในชุมชนมันก็คืออ่าหลักฐานที่มันชัดเจนว่าการเรียนรู้ที่ดีไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการสอนครับแต่มาเริ่มจากพื้นที่ครับพื้นที่ที่เอื้อให้เด็กได้ลงมือแล้วก็รู้สึกปลอดภัยที่จะทดลองครับและนี่แหละครับคือที่ผมอยากจะย้ำในช่วงสุดท้ายนี้ว่าสิ่งสำคัญของการจัดการวิทยาศาสตร์ไม่ใช่แค่กิจกรรมครับแต่คือเจตนา เจตนาอะไรครับ เจตนาในการเปิดพื้นที่ให้เยาวชนน้องๆหนูๆของเรา เจตนาในการลดช่องว่างระหว่างมหาวิทยาลัยกับชุมชน และเจตนาในการปลูกฝังทัศนคติที่ดีต่อวิทยาศาสตร์ในชีวิตจริงครับ เพราะในโลกยุคใหม่ครับเราไม่ได้ต้องการเพียงนักวิทยาศาสตร์ที่เก่งในห้องทดลองเท่านั้นครับ แต่เราต้องการนักคิด นักแก้ปัญหา และนักสร้างการเปลี่ยนแปลงที่สามารถใช้ความรู้ผสมผสานกับหัวใจ และลงมือทำอย่างมีความหมาย และถ้ามหาวิทยาลัยครับสามารถเป็นจุดเริ่มต้นของสิ่งเหล่านี้ได้ นั่นคือหน้าที่อันทรงคุณค่าที่ไม่ควรมองข้ามครับ ในช่วงท้ายรายการเนี่ยผมอยากจะฝากไว้กับทุกคนนะครับว่า การสร้างสังคมแห่งนวัตกรรมเนี่ยไม่ได้เริ่มที่เครื่องจักรหรือว่าเทคโนโลยีนะครับ แต่มันเริ่มจากการลงทุนกับคน กับความคิด กับแรงบันดาลใจ และบางทีครับมันอาจจะเริ่มต้นจากแค่หนึ่งงานวิทยาศาสตร์ที่เราเห็นกันทุกปีนี่แหละครับครับคุณผู้ฟังครับจากจุดเริ่มต้นของนวัตกรรมอาจเป็นเพียงเสี้ยวความสงสัยในใจใครสักคนนะครับก่อนจากกันในวันนี้ผมขอพาเราทบทวนเรื่องราวที่ได้เดินทางมาด้วยกันตลอดช่วงเวลาของรายการในวันนี้กันนะครับผมเริ่มต้นจากภาพรวมของงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด ของมหาวิทยาลัยมหาสารคามไปแล้วนะครับก็เรียกว่าไม่ใช่แค่กิจกรรมวิทยาศาสตร์ธรรมดาแต่เป็นเวทีสำคัญที่มุ่งเน้นขับเคลื่อนชุมชนสู่ความยั่งยืนครับผ่านการเปิดพื้นที่ให้เด็กๆเยาวชนเนี่ยได้แสดงออกทางความคิดสร้างผลงานและก็เรียนรู้ผ่านประสบการณ์จริงครับจากนั้นนะครับเราได้เจาะลึกมากขึ้นนะครับในเรื่องราวของแนวคิดจากงานวิทย์สู่โลกจริงสร้างสรรค์นวัตกรรมจากภายในนะครับที่ชี้เห็นว่าแรงบันดาลใจไม่ได้เป็นของหายากครับแต่มันอยู่ในบรรยากาศของการเรียนรู้ที่อบอุ่นในคำแนะนำจากครูหรือแม้แต่ในการพูดคุยกับเพื่อนๆที่มีความฝันคล้ายกันครับแต่สิ่งที่ผมได้เห็นจากเรื่องราวทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ของนักเรียนที่ค้นพบตัวเองกลุ่มนักประดิษฐ์น้อยที่กำลังกำลังนำสิ่งที่เรียนรู้เนี่ยไปใช้ในชีวิตจริงเนี่ยครับหรือแม้แต่การการที่หน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยจับมือกับชุมชนเพื่อส่งต่อความรู้มันคือภาพสะท้อนนะของการศึกษาเชิงคุณค่าไม่ใช่แค่เชิงข้อมูลนะครับและเมื่อเรามองลึกลงไปอีกนะครับเราจะเห็นว่าการศึกษาเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่ในอยู่ที่โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย แต่สามารถเกิดขึ้นได้ได้ทุกที่ครับ ทุกเวลาที่ใครสักคนได้เรียนรู้จากความอยากรู้ของตัวเองครับ ครับในตอนต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเนาะนะครับ ในเรื่องของ กิจกรรมที่น่าสนใจต่างๆมากมายที่นำมาสะท้อนให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันนะครับ ก็อาจจะเป็นประเด็นการศึกษานวัตกรรมหรืออะไรต่างๆมากมายที่เป็นกิจกรรมเด่นๆของมมสเรานะครับ ที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองนะไปสู่แรงบันดาลใจ ของคุณก็ได้นะครับ โดยเฉพาะจากท้องถิ่นอย่างเช่นชุมชนรอบมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ว่ามีอะไรที่สนใจที่เรายังไม่เคยได้ยินได้ฟังกันบ้างนะครับ และอาจจะมีเรื่องราวของ น้องๆนิสิตนักศึกษาหรือจะเป็นนักเรียนหรือว่าประชาชนคนธรรมดานะที่กำลังใช้ความรู้ เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองอย่างน่าทึ่งก็ได้ครับ อ่ะถ้าคุณคิดว่าเคยคิดว่าฉันธรรมดาเกินไปที่จะเป็นนักนวัตกรรมผมอยากให้คุณรอฟังในตอนต่อๆไปก็แล้วกันนะครับคุณอาจจะ ค้นพบนะว่า ความธรรมดาของคุณ คือจุดเริ่มต้นของอะไรบางอย่างที่ไม่ธรรมดาเลยก็ได้ครับ ก่อนจากกันวันนี้ผมขอทิ้งคำถามหนึ่งไว้ให้คุณได้คิดเล่นๆนะครับว่า ถ้าคุณสามารถจัดงานวิทยาศาสตร์ได้สัก หนึ่งวันเนี่ยคุณอยากจะจัดเพื่อใคร คุณอยากจะสื่อสารเรื่อง วิทยาศาสตร์ในรูปแบบไหน เออ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเรียนนิสิต อาจารย์นักพัฒนาหรือแม้แต่คุณผู้ฟัง ตัวยงของเราครับ คำถามเหล่านี้อาจจะช่วยให้คุณได้ลองทบทวนว่า วิทยาศาสตร์เนี่ยสำหรับคุณนั้นมันคืออะไรและเราจะทำให้มันเข้าถึงจิตใจคนมากขึ้นได้ อย่างไรครับ เพราะบางทีครับแค่เราลองถามตัวเองและเริ่มลงมือทำนั่นก็เพียงพอสำหรับการเป็นผู้จุดประกายให้กับคนรอบข้างครับ ขอบคุณครับที่ฟังรายการ MSU Insider จนจบ รายการนะครับก็อย่าลืมติดตามรายการของเราผ่านช่องทางต่างๆนะครับแล้วก็ช่วยกันแชร์ ด้วยนะครับให้คนที่คุณคิดว่า เขาอาจจะกำลังรอแรงบันดาลใจเล็กๆจากใครสักคนเหมือนกันครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับตอนนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ